สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องจุ๋มจัง ชาแนลนะคะ ไม่ได้อัปเดตคลิปนานแล้ว วันนี้มี ทดลองพอดี ลุงเข้าไปได้ ดูเครื่องไอ้นี่มาใหม่ รถพ่นรถพ่นยาฆ่าหญ้าค่ะ ดูนะคะทุกคน โอ้โห ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดลองอยู่ ลงไปพ่นยาฆ่าหญ้าได้เลยสบาย คนไม่ต้องไปละ คน คนก็อยู่บนรถนะคะ ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็โอเคนะ ดู หัว หัวฉีด ตรงนั้นยังไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องไปออกใหม่ ตรงที่มันพ่นขึ้นข้างเทิงนะ รูมันรั่ว ต้องไปออกมาใหม่ค่ะ ออก กำลังทดสอบ นี่ ที่ลงที่ไม่สมบูรณ์ อยากให้ทุกคนดูว่าเหมือนกับ before and after ค่ะ ถ้า ถ้าตอนนี้มันเป็นแบบนี้อยู่ ถ้ามันสมบูรณ์อ่ะ มันจะ perfect กว่านี้ไง ต้องให้เห็นทุก เหมือน เหมือนเห็นให้ ให้เห็นเหมือนทุกขั้นตอนว่า เออ เราตั้งใจทำนะ อะไรอย่างนี้ไง ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆ ประมาณนี้เนาะ จะได้แก้ปัญหาไง ถ้าเห็นมันแตกแบบนี้นะ พ่นขึ้นทางเทิง โอเคเลยค่ะ เห็นไหม แค่รูเดียวเดี๋ยวไปออฟใหม่เชื่อมใหม่ก็โอเคละ ดูจากน้ำที่มันพ่นออกนะคะทุกคน ยัง ยัง ยังไม่ครบนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องสั่งไอ้ตัวหัวฉีดพ่นมาเพิ่มอีกค่ะ ถามว่าลงไฮ่นามันสิเหยียบเขาบ่ เหยียบแน่นอนจ้า แต่ว่าเขาน่ะมันบ่ได้ตายง่ายขนาดนั้น แล้วขนาดแล้งตายมันก็ยังแล้ง แล้ง ขนาดแล้งตายมันก็ยังตาย อันนี้รถเหยียบเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาจ้า เพิ่นนั่นลุงเพิ่นเฮ็ดข้างละสามเมตรเนาะ เป็นหกเมตร หกเมตรก็ได้เกือบไฮ่นาหนึ่งเด้นี่ ไฮ่นาแถวนี้มันน้อยแหมจ้า มัน มันแบบว่ามันบ่กว้าง นี่เห็นบ่มันพุ่ง มันพุ่งขึ้นอันนึง เดี๋ยวเราต้องไปเชื่อมใหม่ หัวอันอื่นนอกนั้นโอเคค่ะ โดรนที่เคยลงไว้กะ เพิ่นกับบางคนก็จ้อๆๆก็ว่ามันบ่ปานใดจั่งซี้แหม คือ มันก็แต่ละปีก็ลองใหม่ไปเรื่อยเนาะ ปีนี้ก็เลย ออเดอร์รถมาลองเบิ่ง ถังอะ ถังน้ำเด้อจ้า ถังน้ำมันก็ดีเดะ แน่ ยกขึ้นได้ด้วยนะคะ สิเอาจัก สิเอาความสูงปานใด ยกขึ้นได้ สิเอาให้มัน ตายง่ายตายเร็ว ยานะ นี่ล่ะ ทุกอย่างต้องลองค่ะ มีปัญหาเราก็ไปเชื่อม เชื่อมไม้ตัวบัดนี้ให้มันแตก โอเคนะคะทุกคน ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตรงที่มันเสียน่ะ ตรงที่จุดมันมีปัญหาน่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ